ภาสยา อุปสัมปันโนสังเค นะ ภูริกวิริโย อายสมตากัลยาณรเตนะอุปชาเยนะขมติสังคัสสะ ตัสมาตุนหิ เอวเมตังคารยามิ
บัดนี้เธอได้สำเร็จเป็นพระอุปสัมปทภิกขุในพระศาสนานะมีสาสาชีพเสมอกับพระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวง ตอนนี้ไปเธอจงมีสมณะสัญญาคือความสำคัญไว้ในใจว่าเราเป็นพระมีเพศสภาวะต่างจาก ฆราวาสกิริยายืนเดินนั่งนอนแต่ว่าทำสิ่งหนึ่งประการใดก็คอยระมัดระวังว่าเราเป็นคนมานานถ้าเป็นพระใหม่ๆก็คงจะหลงลืมไปบ้างบางครั้งบางโอกาสฉะนั้นต้องคอยระมัดระวัง ตอนนี้ไป เขาก็จงตั้งใจประกอบกรณียกิจทำวัดสวดมนต์ท่องมนต์พระธรรมวินัยนะ ตามกิจวัตรที่เรามีในวัดของเราย้ายขาดตกบกพร่อง การทำกิจวัตรถือว่าเป็นการ
รอบสองท่านพระผม
สะสมบารมีวันละเล็กวันละน้อยทำเรื่อยๆไป นานเข้าก็
ใส่ก่อนยังไม่ได้ใส่
กลายเป็นบารมีใหญ่ คนที่มีบารมีทำอะไรสำเร็จ เหมือนกับคนมียานพาหนะไปเหนือไปใต้ไปใกล้ไปไกลก็ไปได้สำเร็จรวดเร็ว แต่ถ้าคนไม่มียานพาหนะ ไม่สะสมคุณงามความดีไม่สร้างบารมี เหมือนไม่มียานพาหนะไปไหนต้องเดินไป ไปถึงมันนานเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเราสะสมทำทุกวันทุกวัน ตอนนี้ไปจะบอกอนุศาสตร์คำว่าอนุศาสตร์เป็นคำภาษาบาลีเป็นคำภาษาบาลีแปลว่าคำตามสอนเป็นคำที่พระอุปัชฌายะต้อง ตามสอนภายในวันนั้นข้ามวันไม่ได้ ใน อนุศาสตร์นั้นโดยย่อๆมี8ข้อโดยการ4ข้อแรกเรียกว่ากรณีกิจแล้วทำได้4ประการคือ1นุ่งห่มผ้าบังสุกุลคำว่าผ้าบังสุกุลเนี่ยแปลว่าผ้าเปื้อนฝุ่น
ร้อน
แปลว่าผ้าเปื้อนฝุ่นในสมัยโบราณพระก็ไปเก็บไปเย็บไปย้อมมาทำความสะอาดเองเสร็จแล้วก็เอามา
จะ ไม่ปกติ
ทำสบงจีวรแล้วก็นุ่งห่มได้เลยแต่ปัจจุบันนี้มันเป็นผ้ามาจากร้านตลาด
เนี่ยไปเราไปนั่งคุยกัน
ไม่เปื้อนฝุ่นไม่
ก่อนขึ้น
เปื้อนสิ่งหนึ่งประการใดฉะนั้นเราจะใช้พระเจ้าห้ามใช้ของสวยงามฉะนั้นต้องมีทุกอธิษฐานให้มันเปื้อนให้มันเป็น
ที่ผมไม่อะไร
ของปฏิกูลก่อนนะจึงจะนุ่งห่มได้แล้วก็นุ่งห่มทุกวันทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็น
ผมไม่ได้อยู่ ปีแต่ละจบ
โดยเฉพาะ
3
ตอนเช้ามืดก็ต้องครองผ้านะพระไม่ว่าพระเก่าพระใหม่ต้องครองผ้าทุกวัน
ไปนั่งคุยกัน
ขาดจากผ้าครองไม่ได้เป็นอาบัติ
คนที่นี่ เอาคนนั้น
ฉะนั้นต้องคอยระมัดระวัง
วิ่ง
การต่อมาเที่ยวบิณฑบาตการบิณฑบาตนั้นถือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันที่สำคัญชนิดหนึ่งถ้าเรา
ครู วัดเทศบาล ครูก็จะมา
เป็นการบริหารกายเป็นการบริหารจิตแล้วก็เป็นการปฏิบัติธรรมปฏิตัวเขาเรียกกรรมฐานนะแต่ถาปัจจยังปวัตมานังทาธรรมสมีเวตังเนตังบิณฑปาโตนะ
ก็เชิญ ว่า
ไปดูตามคำเลย
ดีงาม
เพราะนั้นถ้าเราไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีธุระก็ควรบิณฑบาตทุกวัน อย่างที่สามอยู่โคนไม้คำอยู่โคนไม้หมายความว่าอยู่ในที่สงบสงัดทำวัด
ที่ร่างกาย ไม่รู้
อยู่ในที่สงบสงัดทำวัดสวดมนต์ท่องบทพระธรรมวินัยอย่างนี้เป็นต้น
ไว้